ไปดูกันที่เรื่องราวของรถไฟฟ้ากันบ้างนะครับ มีความคืบหน้ารถไฟฟ้าสายสีม่วงแล้วก็สีน้ำเงินส่วนต่อขยายนะครับ ซึ่งคาดว่าจะสามารถเริ่มก่อสร้างได้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ครับ โดยทางผู้ว่าการการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือรฟม.นะครับ คุณพีระยุทธ สิงห์พัฒนากุลนะครับ บอกถึงความคืบหน้าโครงการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายใหม่ ตามแผนของกระทรวงคมนาคมนะครับ บอกว่าตอนนี้มีสองสายครับที่มีการเสนอรายละเอียดดำเนินโครงการไปแล้วให้กระทรวงคมนาคมพิจารณานะครับ ก็คือสายสีม่วงใต้นะครับ ช่วงเตาปูนราชบูรณะ วงแหวนกาญจนาภิเษกระยะทาง ยี่สิบสามจุดหก กิโลเมตร วงเงิน หนึ่งแสนหนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสอง ล้านบาท แล้วก็สายสีน้ำเงินส่วนต่อขยายช่วงบางแคพุทธมณฑลสายสี่ ระยะทาง แปด กิโลเมตร วงเงิน หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ล้านบาท โดยขั้นตอนหลังจากนี้ครับกระทรวงคมนาคมจะมีการพิจารณาในรายละเอียดนะครับ ก่อนนำเสนอเข้าสู่ที่ประชุมครม.เพื่ออนุมัติก่อสร้าง จากนั้นจะเปิดประกวดราคาก่อสร้าง เป้าหมายเริ่มก่อสร้างได้ใกล้เคียงกันทั้งสองสายนะครับ ก็คือในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ส่วนรถไฟฟ้าสายสีส้มส่วนต่อขยายช่วงศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยตลิ่งชัน สิบเจ็ดจุดห้า กิโลเมตร ตอนนี้เริ่มได้ข้อสรุปเกือบครบทั้งหมดแล้วนะครับ จากนั้นรฟม.จะเสนอกระทรวงคมนาคมตั้งเป้าที่จะให้ครม.อนุมัติโครงการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ และเริ่มลงมือก่อสร้างในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ส่วนความคืบหน้าการเชื่อมต่อหนึ่งสถานีระหว่างรถไฟฟ้าใต้ดิน เอ็ม อาร์ ที สายสีน้ำเงินที่สถานีบางซื่อกับรถไฟฟ้าสายสีม่วงที่สถานีเตาปูนนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการเจรจากับบริษัท ทางด่วนและรถไฟฟ้ากรุงเทพนะครับ หรือว่า บี อี เอ็ม ซึ่งยังไม่ได้ข้อยุติ แล้วก็อาจจะเปิดให้บริการไม่ทันในเดือนมีนาคมปีหน้าตามที่ตั้งเป้าหมายเอาไว้นะครับ